เคยกินไข่ต้มไหมครับพวกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเวลาที่เรากินไข่ต้มเนี่ยจะมีอุปสรรคสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเปลือกของมันก่อนที่จะกินไข่ต้มได้เราต้องปอกเปลือกออกก่อนพอปอกเปลือกหมดแล้วเราก็สามารถกินได้ทั้งลูกโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าข้างในจะมีเศษหินเศษก้างหรือว่าเศษกระดูกอะไรแล้วเคยกินปลาทูไหมครับปลาทูเนี่ยไม่มีเปลือกให้ปอกดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะกินได้ง่ายกว่าแต่การที่จะกินปลาทูเนี่ยเวลาที่เรากัดเราไม่สามารถกัดลงไปได้ทั้งคำเพราะว่าปลาทูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ส่วนที่เป็นเนื้ออย่างเดียวถูกไหมฮะมันมีส่วนที่เป็นก้างด้วยซึ่งมันก็มีทั้งก้างที่มองเห็นแล้วก้างที่มองไม่เห็นไอ้ก้างที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละครับโคตรอันตรายเลยทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาพูดนั่นก็เป็นเพราะว่าหลายๆคนครับชอบมาถามผมว่าเวลาที่เราจะคบคนเวลาที่เราจะฟังใครไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำของใครคำสั่งสอนของใครเนี่ยเราจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการแยกแยะว่าคำพูดของใครควรฟังคำพูดของใครไม่ควรฟังคำพูดของใครเป็นคำพูดที่ถูกต้องคำพูดของใครเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องคืออย่างนี้ครับการคบคนหรือว่าการฟังคำคนเนี่ยมันก็เหมือนกับการกินปลาทูกับการกินไข่ต้มเนี่ยแหละต้องบอกก่อนว่ามนุษย์ในโลกนี้นะครับจะแตกต่างกันด้วยชั้นของภูมิธรรมหรือว่าชั้นของคุณธรรมเนี่ยอยู่2ชั้นก็คือชั้นของปุถุชนแล้วก็ชั้นของอริยชนสำหรับอริยชนเนี่ยก็คือคนที่เจริญแล้วคนที่กิเลสต่างๆเนี่ยเบาบางลงแล้วเรียกว่าความชั่วมีน้อยแล้วแต่ปุถุชนก็คือคนอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับที่เป็นคนธรรมดาหนาแน่นไปด้วยกิเลสมีดีบ้างร้ายบ้างปะปนกันไปเวลาที่เราฟังคำของอริยชนไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือว่าคำสั่งสอนก็ตามมันเหมือนเรากินไข่ต้มอะครับคือพอเราแกะเปลือกออกปุ๊บเราเห็นเนื้อในปุ๊บนะเราสามารถกินได้ตลอดคำโดยไม่ต้องมีข้อสงสัยหรือว่าไม่ต้องมีข้อแม้เลยต่างกันกับเวลาที่เราฟังคำแนะนำของปุถุชนเพราะการรับฟังคำแนะนำของปุถุชนเนี่ยก็ไม่ต่างจากการกินปลาทูครับคือมันมีทั้งส่วนที่กินได้และก็ส่วนที่กินไม่ได้ซึ่งแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นปุถุชนครับคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอริยชนมีปกติไม่โอ้อวดเพราะฉะนั้นอริยชนจึงเป็นบุคคลที่หาได้ยากในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมีโอกาสเจอปุถุชนมากกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับแม้แต่ตัวเราเองหรือคนรอบข้างก็เป็นปุถุชนจะมีกี่คนกันครับที่ได้เจออริยชนตัวเป็นๆซึ่งไม่ใช่ไม่มีนะครับอริยชนเนี่ยยังมีอยู่แต่เราไม่มีทางรู้หรอกว่าเป็นใครและอยู่ไหนเพราะฉะนั้นเราสามารถ play safe ไปได้เลยครับว่าทุกๆคำที่เป็นคำแนะนำจากใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนใกล้คนไกลคนหวังดีคนหวังร้ายทุกคำแนะนำเป็นคำแนะนำของปุถุชนเวลาที่เราฟังมันก็มีทั้งส่วนที่เป็นเนื้อที่เป็นประโยชน์แล้วก็ส่วนที่เป็นก้างที่ไร้ประโยชน์แล้วก็อันตรายซึ่งเราจะต้องคอยระวังเอาเองต้องคอยตั้งสติเอาเองไม่มีใครพูดถูกทั้งหมดครับแล้วก็ไม่มีใครพูดผิดทั้งหมดด้วยทุกคำแนะนำของทุกคนล้วนแล้วแต่มีทั้งส่วนที่เป็นคุณแล้วก็เป็นโทษปะปนกันไปอย่าเผลอคิดว่าทุกคำแนะนำคำสั่งสอนของทุกคนเนี่ยจะเป็นไข่ต้มเพราะเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยปลาทูครับจำไว้อย่างหนึ่งว่าคำแนะนำของใครก็ตามสามารถออกมาจากปากของคนคนนั้นได้เนี่ยออกมาได้ไม่เกินความรู้ความคิดมุมมองสติปัญญาและก็ประสบการณ์ของเขาเพราะฉะนั้นจะฟังใครก็แล้วแต่แม้แต่ผมก็ตามจงตั้งสติให้ดีๆครับไข่ต้มกับปลาทูมีประโยชน์มีโปรตีนเหมือนกันครับแต่เวลากินเราต้องตั้งสติและเลือกวิธีกินให้ถูกด้วยตัวเราเองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับอริยชนเนี่ยในทางพุทธศาสนานะครับแบ่งไว้ทั้งหมดเนี่ยมี8จำพวกนะครับ8ประเภทก็คือเริ่มตั้งแต่โสตาปฏิมรรคนะมรรคก็คืออยู่ในทางอยู่ในเวนะครับแล้วก็โสตาปฏิผลผลก็คือได้รับแล้วนะจะเป็นมรรคผลมรรคผลอย่างเงี้ยคู่กันไป4คู่ก็มีโสตาปฏิมรรคโสตาปฏิผลสกิทาคาปฏิมรรคสกิทาคาปฏิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลนะครับแล้วก็อรหัตตมรรคแล้วก็สุดท้ายอรหัตตผลก็คือเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นซึ่งกิเลสนั่นเองซึ่งขั้นของอริยชนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนกิเลสที่สามารถละได้นะเขาเรียกว่าสังโยชน์10นะครับก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาละกันแต่ก็อย่าลืมครับทุกคนเป็นปุถุชนผมเองก็เป็นปุถุชนนะครับบางครั้งบางทีผมสื่อสารอะไรออกไปแน่นอนครับมันเป็นปลาทูนะมีทั้งส่วนที่เป็นเนื้อและก็ส่วนที่เป็นก้างก็หลบก้างกันเอานะครับหลบให้ดีๆแล้วกันองค์ความรู้และแรงบันดาลใจที่ได้มาในการทำคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่ผมได้อ่านหนังสือชุดมงคลชีวิตของพันเอกปิ่นมุทุกันนะครับหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ
แม่งหอมอดใจไม่ไหว อร่อยด้วย แม่ทอดโคตรอร่อยเลย